หาดจอมพล หาดเจ้าสำราญ ชายทะเลเมืองเพชรบุรี ที่นี่มีความงดงามเงียบสงบ เราพักกันที่โรงแรมเนี่ยนะครับ ของกองทัพบก อาคารจอมพล ผมแพนกล้องมาให้เห็นทะเลอันสวยงาม ตรงนี้จะมีลู่วิ่งนะ เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้เราจะมาจ็อกกิ้งที่นี่ประมาณ ห้า กิโล ที่นี่มีความสวยงามในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทัศนียภาพ และมีชิงช้าอยู่ตรงนี้ครับ มีชิงช้าด้วยนะครับ ชายทะเลตอนเย็นวันนี้ ดูสวยงามจังเลย เอาแค่นี้ก่อน